วิชานินจามันจะสู้กับกระบ
ที่แรกว่าจะเล่น
ใครเล่นริโมรุวะ
วนท่าได้ไงวะ
ใครเล่นริโมรุอะ
ไม่รู้พี่คิมเปล่าพี่คิม
ใครเล่นริโมรุพี่ครีมเหรอพี่ครีมเล่นริโมรุเหรอ
จริงเหรอ
พี่คิมเล่นพี่คิมเล่น
โอ้ยพี่ครีมเล่นจอมมารเหรอจอมมารริโมรุเหรอ
คือใครอ่ะ
ริโมรุเทมเพส
เพลงใหม่ไอ้สัตว์
เพลงมาจากไหนวะมีคนเล่นเหรอ
เอ้ยใครไอ้นี่เนี่ย
มันมีคลิปให้ฟาร์มปะวะไม่มีใช่ไหม
มีไม่มี
ไม่มีก็ซัดแม่งเลย
หัวเอากูเลยเหรอ มันมีทันจิโร่
ใครเอามิขู่มาอีกแล้วมิขู่นี่คนละอันใช่ไหม ไอสัตว์มาอีก
เพลงแม่ง
ไอ้พ่นไฟ
แล้วเพลงมิขู่
พ่นไฟไปดิเอ้าไอ้เหี้ยมันพ่นไฟ
อุจิวะอุ โอ้โหเหี้ยปานวาลีกูแม่งหมุนรอบตัว
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยตีแรงอยู่ตีแรงอยู่ตีอ้าวเหี้ยจบแล้ว เมื่อกี้มันยังแรงอยู่เลย กระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้ นี่น้ำ
เฮ้ย
โอ้โหเกือบได้
อ้าว อ้าวพี่บอลได้คู่
เอาทุ่ง
อุจิวะไอมาดาร่านี่อันติคือโอ้ยเปิดซาซูนุโอด้วยอ่ะ
เฮ้ยริโมรุแม่งเป็น เฮ้ยริโมรุเฮ้ย เอ้ย เจ้ามาริโมรุ
มามิขู่เออมิขู่อันนี้ยังพอทนได้ จะมาริโมรุอ่ะจะมาไม่รู้กูพี่คีไม่แปลงร่างเป็นสลามเหรอพี่ไอ้เหี้ยมันกระตุกวะ ไอ้เหี้ยมันมีแต่คนแบบใช้ skill ไกลๆอ่ะกูต้องเอาบิงไปเข้าไปชิดทำการแล้ว
ไฟ
อะไรวะเนี่ย
ปู
ภาพลวงตาแล้ววะพี่
เออของพี่แม่งไปสายลุยไว้
นี่ตายซะเจอกระบวนท่าที่หนึ่งไป
ใช่ไหมนาวเคย
อันนี้กระบวนท่าที่เท่าไหร่ไม่รู้น้ำปลาไหลหลาก
กระบวนท่าที่หนึ่ง
น้ำปลาไหลหลาก
น้ำปลาอะไรล่ะตัวเฮียล่ะ
ดิ
ไอ้เหี้ยมันเดินเข้าไปไม่ได้ มึงเจอกูแน่เรื่องอะไรเนี่ยเรื่องอะไรโดนกู
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งเหรอ
เออบอกแล้วมันมีแต่ตัวเวทไกลๆอ่ะกูออกบิงฆ่าเลยอุ้ยเฮียริโมรุปล่อยลำแสงสีม่วงใส่กูอ่ะ
เจอไอ้ ไอ้นนท์
เฮ้ยแปลงร่างเป็นสลามแล้วอ่ะริโมรุกูแปลงร่างเป็นสลามแล้ว
วิ่งเร็วอ่ะ
ฟังกูก่อนฟังกูก่อน
อะไร
มึงกดเข้า eBay ไปดิ
อีเบด
คาคุทุ่ง มีขู่ไม่เตะ
ไม่เห็น
อีเบด50,000ใช้ดูม3เล่ม
รูปสามเล่มอีก
เออบวกกันตรงไหนวะมาบวกกันตรงกลางเดี๋ยวมองเห็นไหมอ่ะ300 US
ตายไปแล้ว
เก็บตังค์ก่อนเฮีย
มาดีนนท์
อย่านะอย่านะมึงอย่านะกูกำลังหารัศมีนี่ท่านริโมรุกูมาจอมาริโมรุ
เฮ้ย ไม่รู้
หมุนปานวาลีกระบวนท่าที่3น้ำปลาไหลหลากเรียบร้อย ริโมรุกูแปลงร่างแล้วมันทำอะไรได้วะริโมรุมันดูดกลืนได้ไหมวะเฮ้ยมีติดลากด้วย
ไอ้เหี้ย skill มัน
ขาคาคุทุ่ง ฮาริขึ้น
อุ้ย
แต่ละ skill ไอ้เหี้ยมันใช่ไหมนะพี่นุ
ไอ้เหี้ยปอนแมปนี้มีดะ
มึงว่ามีขู่ใช่ไหมล่ะมีขู่โดนเตะกูอ่ะ
แมปนี้มีเดกอนด้วย
ก็ลองคิดเอาดิ
เอามึงซื้อได้ไหมไดกอนกูซื้อไม่ได้วะ
มึง มึงเห็นในกระเป๋ากูไหม
มึงซื้อมาได้แล้ววะ
ซื้อมาได้แต่มันไม่ใช่เดกอนไอ้สัตว์
เฮียจีว่ามาดารากูของเยอะจังวะ ทันจิโร่หวั่นไหวในตัวคุณ
ไอ้เหี้ยละ
อุ้ยไม่โดนหรอวะ อุ้ยเขารู้แล้วยา skill ของเรานี่ว่าไอ้เหี้ยกูนึกว่าอินวอเกอร์
อ้าวขี่มาได้ทีนี้มึง
เฮ้ยจอมาริโมรุกูไปไหนวะจอมาริโมรุ จอมาริโมรุไอ้เหี้ยตัดบิงอุ้ยอุ้ยกูโดนอะไร
ไอ้เหี้ย skill ดีโคตรแรงเลย
ดูโดนคำสาปจอมมารเนี่ย
ผมสาบจอมมารว่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มีขู่กูก็โง่ไปโง่นี่ก็กิ๊กกูทั้งวัน
ทำอะไรกันวะเนี่ย กระตุกกระตุก
เฮ้ยอยากเวลอยากมีอันตีเลยกูอยากเปิดคางูระแดน
ไอ้เหี้ยน่าจะมาแดกกูไอ้สัส
ฟันหน้าไปตีเรียบร้อยอุจิฮะกูกลับ เฮ้ย นี่เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้มังกรน้ำเนี่ย
จะมาหรือไม่รู้แดกกูเมื่อกี้
น่ะมันกิ๊กกูกิ๊กกู มิขู่อุ้ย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 เพลงมิขู่อย่างแรง
มึงรู้จะมีขู่สายเตะว่าไอ้เหี้ยเพลงไม่เปิดอ่ะ
ไปไหนอะ
ใครหัวล้อเหี้ยแล้ว
เลือดเต็มจอกูเลยเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครหัวล้อเหี้ยวะ
ไอ้ปอนขำไอ้ปอนมันขำไอ้เส้นมันขำ
ไอ้เซน ไอ้เซน
อะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยเฮียโดนสตันมี BKB ป่ะวะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูก็มาที่
อู้อย่างแรงเลยตัวพี่ครีม
โอ้จอมาริโมรุเลยนะพี่นุ
มันลองของ
ดูไม่คูเตะดิ
เอ้ยมีขู่มันเริ่มมาวะ มีขู่แม่งเป็นเทอร์โลเบดเหรอมีขู่เป็นเทอร์โลเบดเหรอเก็บตังค์ก่อน 300 US ไอ้ทีนี้ก็เปิดในกำแพงกระตุกใส่กูอย่างเดียวเลยเฮีย
ไม่คูมันจะเตะอะไรขนาดนั้นวะน่ะ เออ
เฮ้ยใครมาอ่านจันทราแถวนี้วะ
ไอ้อยู่นี่อยู่นี่
ไอ้ปอนไอ้เหลี่ยม
เจอนี่เอานี่ไปพี่ มังกรน้ำวาลีอ้าวไม่ตายปะ
ไม่ได้หรอกกูวิ่งเข้าบ่อ
นอนนอน
อะไร
นี่
เฮียอย่างแรงไอ้สัตว์
ใครแปลงร่างอ่ะ
ข้างล่างพี่ที่เขียวอะ
เออมันมี makeup จำได้แก ใครวะ
ทำจอมาริโมรุจอมาริโมรุขอสัมผัสหน่อย พี่โดนอ่านจันทราไง
ไม่ใช่
ภาพหลอนไง
มาดาระมีอาจจะทา
ขับหลอนด้วย
เฮ้ย มันชื่ออะไรวะ มันเกี่ยวกับภาพแหวนนี่แหละภาพแหวนที่ภาพหลอนนี่แหละ
ภาพเหวน
มีขู่คุง
มีคู่โดดเตะ
หมั่นไส้ไอเซนว่ะกูไม่ไหวละ
เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย
ตีตีตีไอ้เหี้ยสู้มิขู่ไม่ได้ทาจิโร่กูกระโปงมากสู้มิขู่ไม่ได้
ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ พี่ชายจะทำอะไรพี่ชาย ทำอะไรพี่ชาย
ใครมันไปบวกตรงไหนแล้วก็ชอบไปบวกนอกขอบไม่มาบวกกันตรงกลางได้มองเห็น
ก็กูจ้าเอ๋ไงประเด็นเนี่ยก็กูจ้าเอ๋ไง
เอานี่ไปพี่เอานี่ไป เอาเฮ้ยหาย
กูโดนแดกไปแล้วนนท์ลาก่อน
เอา
ท่านจอมาริรู้เด็ก
มิ ริบรูแดกไปอะ ท่านจอมมาริบรูแดกเข้าไปอะ ลองกูขอลองใช้ท่านี้หน่อยดิ แค่นี้ แต่กูโดนตายห่าเลย
เฮ้ยท่านเจ้ามารเฮ้ย โอ้โห
มีคนถวายเข่าอ่ะกูเห็นคาตาเลย
กูเวอร์ชันใหม่รู้จักเปล่า
ทีมไอ้เหี้ย
นี่กูเอาตีนเตะไอ้เหี้ย
อะไรวะมีกูหนุมานถวายแหวนวะ
รู้จะ30ยังครับพี่
ยังอีกเยอะเลย
กูอยากเห็นซาซุนุโอ
ได้
ฟันหน้าไปหนึ่งที
แต่ยังไวเลย
ริโมรุ skill กูทั้งวันเลย
ไอ้ไปซ่าน้องเฮ้ยตายเหรอ
โอ้ย
ไม่ตายก็กระตุกไป
โอ๊ะ ไอ้กระแพงเหี้ย
ดู
โอ้ยเหี้ยแดกกูอีกแล้วตัวไหนเนี่ย
แม่งเลย
แดกนี่คือตายเลยปะ
ไม่ตายไม่ตาย เนี่ยแหละลิงรู้
ไอเนี่ยมันคือเสียงมันคือ
ไอ้ลิงรู้แปลงร่าง
ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอวะ
เออ
ท่านจอมมารลิมบรู้ อยากสัมผัส แล้วทำไมเลือกกูหายเป็นน้ำขนาดนี้
พี่ก็เอาไม้พายตีกูจัง
ไม่พายบ้านพี่อ่ะพัดโหล เรียกจะไม่ให้เกียรติกูเลยไม่พาย
ไม้พายโอ้ ระดับอันนี้เลยนะนั่นน่ะระดับส่งเทพสงครามเลยนะพี่ครีมตัวนั้นน่ะ
กูยังให้เกียรติแล้วกูเรียกไม้พายดีกูไม่เรียกตาลปัตร
แต่ละปัด ขอร่วมไฟด้วยคนสิทันจิโร่อยากร่วมไฟกับคุณเรียบร้อย
ขาวทุ่ง
ไอ้กำ แพงเฮียบอลนี่แม่งเกลียนนั่น
กระตุกดิ๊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 กอ่ะไอ้เหี้ย
ไปไหนวะกูได้ยินเสียงสลามดุบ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 มา โอ้ย
นี่ไงแดก
โอ้ยเรียบร้อยโดนแดกไอ้สัส
ไปเลยจ้า แดกไปค่ะ
แล้วตายเลยอ่ะออกมาตาย
นี่ก็วิ่งกระโปรงเปิดมาเลย
อะไรวะใครใช้อะไรวะ อู้ดูมันดูไฟเขาใหญ่ๆขึ้น โชตีตีตีไล่ตีตีตี
ไฟมันใหญ่ยังไงมันเอาไม้พายทัด
ถีบตัวเองออกมาแล้วตีตีไปฉากด้วยโบ๊ะ
ขาวทุ่ง
ปานน้ำไหลหลาก แปลงร่างอีกแล้วแปลงร่างพี่ขู่กู นี่ไงเจอรอบค่าสังหารเก็บตังค์แป๊บนึง300 US ท่านจอมมารริโมรุเขาทำอะไรวะ อะไรวะ กี้พี่ขีมก็ทำแล้วบ้าง
ไม่รู้
ริโมรุอันติมันคืออะไรวะ
ไม่รู้ไม่เห็น กูยังไม่เห็น
ไม่ริโมรุแบบในเมะ
ไอ้บอลเลย
อันตีมันคืออะไรอ่ะอ๋อแดกแดกแดก
ไปกินกู
เออมันแดกใช่ไหมแบบกลืนกินขั้นสูงสุดใช่ไหม
เออ
กู
ว่าไปขายตลาด
ทั้งวันนะเฮีย กูอยากฆ่ามิขู่ว่ะ
ไปไหน เอออยากเข้าไปขู่เหมือนกันนี่
เรียบร้อย
มิขู่ตายแล้วมึงกับกูบอล จิ้มจิ้มจิ้ม
ไอเซน
มึงแปลงร่างแล้วมึง 30ว่ะ
ไปแล้วไปแล้วไอเซนกูแปลงร่างแล้ว
เพลงเปลี่ยนว่ะเพลงเปลี่ยนว่ะ
มาดิ มาดิ ไหนอยู่ไหนเจ้ามาริมารู้อยู่ไหน
โอ้โหเฮีย
โอ้
เฮียเขา 30กันหมดแล้วว่ะ
ย โอ้ย
ไอ้เฮียปอมเมียติแล้วมึงคิดมึงเฟี้ยววะ
เอาเหี้ยจับ
ตายตายตาย
ไม่มีตีมันคิดว่ามันเฟี้ยว
ฟาด
ฟัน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 
อะไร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  อะไร
เออ นี่ก็ไอสัตว์กูนึกว่าไอ้นี่
ชอบเสียงรู้รู้อ่ะไอ้สัส
มันคืออะไรนะมันคือเซรามูนเหรอ
เออมันเป็นภาคเซเลอร์มูนไม่ใช่เหรอวะ
ชอบเสียงนี้รู้
เอาแดกกูเลยไอ้เฮีย
มีขู่เซรามูนเลย
ดูดูดูมันพายมาหากูอีกแยะจะพายกูอีกแยะ
เฮ้ยกูจะ30แล้วเว้ย
ดอกไม้ใส่กูอีกแยะ
ดอกไม้เฮ้ยเฮ้ยเพลงอย่าง
เออ
เฮ้ย
นี้นี่
โซนาโอว่ะ
อุจิวะเปิดซาซุนุโอแล้วว่ะเฮ้ย มาแล้วละกูเปิดซาซุนุโออ่ะ มันโหดไหมไหนพี่นุ้ลองตีอุ้ยเฮีย
กินไม่เข้าเลยว่ะนนท์
ไอ้เหี้ยขนาดนี้เลยเหรอ
คือเจอไอ้เหี้ยเลยเนี่ย ปล่อยให้เขา
จะหมดแล้วจะหมดแล้วล่ะ
เฉิดฉายไป
ตอนนี้เมียตีหมดทุกคนแล้วหรือวะวิสาสีกันหมดแล้วเหรอ
เออ ไม่กูเดียวเหรอ
ไม่หมดแล้ว
ไอ้เหี้ยเหลือกูกับพี่บอล 2คน
บางลาลี
ตาทุ่ง
เหลือกูกับพี่บอล2คน ขาทมขาทม เฮ้ยกูโดนอะไร เออ
เออใช่
ไอ้เหี้ยกำแพงใหญ่ขึ้นนะ มันแปลงร่างอีกแล้วอ่ะ เนี่ยแปลงร่างจบ
ไอ้เหี้ยทำไมแปลงร่างแล้วเหี้ยเสียงแค่นี้เรา
อุ้ย มีขู่มา นี่ปานน้ำไหลหลากน้ำปลาไหลหลาก ชิบหายแล้วอยู่ในต้นไม้แล้วมันโดนสตันเหรอวะ เอาพัดตบกู
ใครพัดตบ
อย่างน้อยมึงก็ให้เกียรติกูไม่เรียกไม้พายอ่ะถือว่าโอเคอยู่
มาดาละเอาพัดตบกู
ความเร็วกันก็ดีเราวิ่งเร็ว อุ้ยไอ้เหี้ยโดดถีบกู
มีขู่โดนทีป่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเจอแรกไปดิเฮ้ย
ขาทุ่ง
โอ้ยขาท่มกูโดนขาท่มกูโดนลิโบลูแดก เฮ้ยไม่ตายไม่ตายไม่ถึง
ขาทุ่ง
แล้วกูเป็นเหี้ยตาย เฮ้ยมีครูจะตายแล้วมีครูจะตายแล้ว
ขาทุ่ง
โอ้ยสัตว์
ตีอย่างเดียวกูอะทันจิโร่กู
ขาทุ่ง
มานี่มานี่มานี่อุจิวะมาดาระ โอ้เอาพัดตบกูแล้ว
หิวแดกกูแล้ว
นี่ยี่ไม่ขู่กระโดดเตะไอ้สัส หัวโตแล้วหัวโตแล้วไม่ขู่หัวโตแล้ว
มึงดูหัวนี่อย่างใหญ่เลย
ไอ้คู่หัวโต
เปิดเพลงอีกแล้วเปิดเพลงอีกแล้ว เพลงมีขู่กูจะติดลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเสียงอย่างงี้กูว่าซาสึนุโอมากูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ยเป้าหมายมันชัดเจนมากพี่รู้
นี่
ไอ้เหี้ยตับโต
เฮ้ย เอาว่ะพี่นุต่อจากนี้ เอ้ยต้องหนีต้องหนี ก็อยากงัดกับซาสึนุโอเหมือนกันว่ะ มาดิมาดิ เขาอะไรนะคางูยะแดนใช่ไหม
โอ้ยแดง
ไอ้ยาแดน
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะมีใคร มาให้กูกระบวนท่าหน่อย อ้าว
ตายไป
จบ
ไอ้เต็งแปง
กูจิว่ามาแล้วกูวิ่งหนีเลยวะทำไมวะ คางูยะแดน
ไอ้เหี้ย
ปอนมึงดูนะมึงดูนะมึงดูนะ
ไม่เห็น
โอ้เดี๋ยวตบจบเลยมาดาระกู
อะไรวะ
มันฟันทีเดียวกูตายอ่ะ
มึงได้ยินเพลงก็เพลงเปลี่ยนแล้วไอสัตว์คิดถึงเนซึโกะแล้วตอนนี้ทันจิโร่กูอะ มาดิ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 คางูยะอะ
อยู่ภาคกูตัวคนเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
เอาก็ผมเจอพี่อ่ะให้ผมทำไง
ฟันทันจิโร่ทันจิโร่อยากสัมผัสคุณ ฟันอย่างเดียวไอ้เหี้ยโดนอ่านจันทาเหรอ
เอากูหลอกกูไปละ
นะมีอาจจะท้าด้วย
เฮ้ยมาดาระโดนสโลเข้าไป มีดจิ้มเอามีดจิ้มเอามีดจิ้ม
เออ อะไรของมึงเยอะแยะเต็ม
ชิบหายกูเจอจอมมารริโมรุเรียบร้อยกูโดนแดก ไม่ตายว่ะไม่ตายว่ะ เรียบร้อย แล้วมีขู่กูทำอะไรวะ
ทำไรพี่รู้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ขาทุ่ง
ไอ้เหี้ย พี่รู้นะนะพี่รู้
ตีอย่างเดียวกูโอ้ยโอ้ยโอ้ยมีขู่สู้มีขู่สู้อ่ะมีขู่สู้อ่ะ ปานวาลีน้ำปลาไหลหลาก มังกรน้ำ ฟันไอ้เหี้ยอีเบด โดนอีเบดเก็บตังค์ก็ได้วะก่อนตาย
ขาทุ่ง
เจอท่านรู้
ไอ้ปอนไอ้ปอนไอ้ปอนมึงเห็นตรงกลางปะ เห็นมีขู่ปะ
อ่า
ขากูย่าแดน จบ
อุ้ยไอ้เหี้ย
จิ้มจิ้ม โอ้ยอ้า
อะไร
ท่านจอมาริมุรุตายยังวะ เอาตายไปแล้วกลับบ้านเก่าไปแล้ว
อะไร เห็นไหม
โอ้โหเหี้ยดาบผ่ามิติไอ้สัตว์
อุ้ย ตอนนี้ ไอ้เหี้ยไม่ขาด
แรงชิบหายเฮีย
พี่รู้เหลือ 5 แต้ม
ไอ้เหี้ยอีเบส
ขาทุ่ง
ไอ้นนท์พี่รู้เหลือ5แต้มชิบหายแล้ว
5 แต้ม4แต้ม เฮียนตีกูยิงตั้ง100 กว่าวิไอ้สัตว์ ชิบหายแล้วมูจิวะมาดาระอยู่นู่น โดนเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้เหี้ยเขาเหลือสอง ผู้ยากันอยู่ตรงกลาง
เสกมันฆ่าไม่ได้ใช้ไม่ได้พี่ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนนท์ไอ้สัตว์
ดีดี
ไอ้เหี้ยนนท์
เดี๋ยวแป๊บนึง
เสกใช้ไม่ได้ซื้อไม่ได้พี่นุเสกไม่มี
ตั้งหลักก่อน เสกไม่มีเสกไม่มี
แล้วไม่ได้ใช่ เอ้ยคาทุ่ง
อูจิวะมาดาระอยู่ตรงกลางอ่ะปอนมึงจับกล้องนะครับกล้องแพนตรงกลางนะ มาดาระรอมาดาระรอ ไอ้สัตว์กูโดน วิล ริมารู้แดกอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไหนพี่บอล
อ้า ลองท่าไปลองท่ากับพี่นุลองท่าพี่นุนู่นมาดาระ
ลงมาดิลองคาถาฟ้าหนึ่งเออไม่แรงหรอกไม่แรง
แน่ใจ อ่า
ท่าเฮียเหรอ
ชวนเต้น
เนี่ย
พี่บอยเหรอ ไอ้เหี้ยเอ้าใครไปหยุดพี่บอลนะ
มันจะมีใครล่ะ
พี่คิวเหรอ
เราต้องชิงฆ่าก่อนเดี๋ยวพี่นุฆ่าได้เดี๋ยวกูว่าแล้ว
ไอ้เหี้ย แล้วใคร พี่นุแม่งอันติอยู่ที่กูนะไอ้เหี้ยกูก็
คาทุ่ง
กูอะไปชิงฆ่าพี่บอลก่อนกะว่าไอ้เหี้ยเดี๋ยวพี่นุฆ่าเว้ย
ว่าทำไมกูเดินไม่ได้วะ